Go สวัสดีครับพวกเราได้
โอ้โห
เอาโอเค
ซ่าเหรอ สวัสดีครับโอโบครับ พอไหม
เยี่ยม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 
อ่ะผมรอดูพี่
สวัสดีครับอเล็กครับ สวัสดีครับผมออโต้ครับ
สวัสดีครับอโปครับ
สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องครับ
มีชาร์จด้วยเหรอมีชาร์จ
ขอเพลงของพื้นที่หน่อยขอพื้นที่
อ่า
ลายใหญ่ซะด้วย
เอาละ
สวัสดีครับ น้องเฟรมครับ
อ่ะของผมยังไงชีส
ไป
สวัสดีครับ
อ๋อ
ชีเซนครับ
ผมรู้สึกว่าทุกคนมีท่ากันหมดแล้ว
อ่า
สวัสดีครับ
เออ
พี่ซันครับ
ตอน
อ่ะเนื่องจากทุกคนเน้นท่าไปแล้วพี่ขอเน้นเสียง
อ่าได้
โอ้
ห้องเลย
เอางี้คือภาพรวมวันนี้
เป็นไง
ซ่าใช่ไหม
อ่าฮะ
มันต้องไต่ระดับความซ่า
เฮ้ย
เพราะว่านี่พูดอยู่ว่ามันซ่าอยู่กำลังใช่ไหม
เออ
อันนี้ like a little bit you know มันยังนิดเดียว เพราะว่ามันจะมีเพลงที่มันซ่าแบบ ซ่าแบบเขาเรียกว่าอะไรชิลๆเขาเรียกว่าซ่าแบบสายรอง
เฮ้ย
เป็นยังไงวะเนี่ย
ซ่าแล้วเศร้า
สงสัยกันไหมครับว่าซ่าแบบสายร้องเป็นยังไง
เออ
อ๋อมันมีคนถามแล้วโอเค อะไรไม่ดีถ้าเกิดทุกคนสงสัยคือแข่งใจ
เออ
คือเซตเพลงต่อไปเนี่ย มันเป็น vocal นิดนึง
นี่ คุณจะมาโชว์ร้องเลยว่างั้น
เต้น
อ๋อตาม
ใช่ล้อเล่นก็จะมาโชว์พี่พี่ไม่คม เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันก็จะเป็น vocal vocal หน่อยๆก็ต้องมาโชว์แล้ว
อ่า เต้น
อ่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปพบกับเซตเพลงต่อไปของเรากันเลยครับ